โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ มี อ่า แถวล่างนี้สันสามมิลนะครับ ราวๆนะครับ ไม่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 ใช่ว่าเป๊ะนะ ที่ผมพูด ราวๆเพราะว่าที่ผมพูดว่ามันสามมิลนี่เพราะมันบางนะครับ มันบางบางมากเลย ชุดนี้ผมทำบางมากๆเลยครับ เฉียบนะครับ บาดแร่นี่เข้า เข้าเข้าเข้ากว่าตัวหนานะครับ อ่า แต่ว่าข้อด้อยของมันก็อาจจะว่าผิวมันไม่สวยนะครับ ผิวมันไม่สวยเหมือนพวกนู้นนะครับ พวกนู้นผิวมันจะสวยเพราะว่าเนื้อมันเยอะ เนื้อมันเยอะมันมันปาดทิ้งได้ดีกว่านะครับ มันปาดเนื้ออ่าปาดผิวทิ้งได้ได้ลึกกว่านั่นเองครับ ตอนนี้ก็เป็นใบเปล่านะครับ ใบเปล่านี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เห็นด้ามดำๆนี่เป็นประดู่ เอ้ย เป็นประดู่ เป็นพยุงนะครับ ด้ามสีดำๆนะครับ เป็นพยุง ไม้พยุงนะดำๆ แดงๆนี่เป็นประดู่นะครับ ประดู่ผมก็จะมีสี สีประมาณนี้นะครับ แดงๆอมม่วงนะครับ ดำๆนี่เป็นพยุงนะครับ พยุงนะครับ ตัวนี้เป็นคมเดียวนะครับ เป็นสั่งทำนะครับ มีเฉพาะทางของเขานะครับ ถนัดซ้ายนะครับ คมเดียว คมข้างเดียวนะครับ คมเดียวก็คือคมข้างเดียวนะครับ สองคมก็คือ มีดทั่วไปครับ ที่คมเป็น วี เขาก็เรียกสองคมนะครับทั่วไป ส่วนไอ้มีดสองคมที่ปอกเปลือกมะละกออันนั้นผมก็ไม่รู้เพราะว่าแม่ผมก็พาเรียกสองคมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมีดมีดทั่วไปเนี่ย ที่เราฝนกันสองข้างเขาก็เรียกว่าสองคมนะครับ นะครับไอ้ไอ้ตัวนี้คมเดียว คมข้างเดียว ข้างนี้แบนนะฮะ ข้างนี้แบน ข้างนี้จะเป็นข้างที่เป็น V นะครับ โค้งลงไปหาฝั่งนู้น ข้างนี้แบนเรียบนะครับ เวลาตัดปุ๊บ ฝั่งที่มันแบนเนี่ยเนื้อมันยังตั้งอยู่ คาดคาดว่านะ คาดว่า เล่าให้ฟังคร่าวๆ คาดว่าเวลาแล่ปุ๊บ เนื้อมันจะยัง ตั้งอยู่ติดกับมีดนี่ครับ ส่วนส่วนข้างนู้นนะครับ มันจะพับลงนะครับ เพราะมันเป็นตัวที่มีตัว V แล้วมันจะถีบเนื้อลงไปก็ประมาณนั้นนะ ฟังมาคร่าวๆนะครับ โอเค ชุด ชุดต่อไปเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ ภาพจะได้นิ่งๆนะ เพราะว่าเพิ่งเสร็จนะครับ ค่ำอีกแล้วนะครับ ผมเสร็จทุกวันเลย จริงๆผมกะว่าจะให้เสร็จสักบ่ายสาม ไอ้บ่ายสี่ห้าโมง ผมจะเทสมีดให้ทันนะครับ ค่ำตลอดไม่ทันนะ ก็ดูวิดีโอที่ผมเทสตัวเก่าไปดูก็ได้นะครับ เพราะว่าความแข็งก็เท่าๆกันนะครับ ระดับความแข็งของคมเท่าๆกัน ผมฝนให้นี่ก็คือคมกริบเลยครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะทำวิดีโอฝนมีดไปให้นะครับสำหรับท่านที่ฝนมีดไม่ไม่คล่องไม่ไม่คล่องตัวนะครับ อาจจะมีบางท่านที่ฝนมีดไม่ไม่เก่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ ใช้ไปใช้ไปแล้วมันถึงจุดที่มันทื่อมันก็จะทื่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเปิดจองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลงจุดอื่นนะครับ ชุดต่อไปนี้ วันที่สิบ ชุดต่อไปวันที่สิบ คิวเต็มหมดแล้วนะครับชุดชุดวันที่สิบคิวเต็มหมดแล้วนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็กำลังจะอยากจองก็คือ ต้องเป็น เราเรา อ่าผมผมนัดไว้สิ้นเดือนหน้าแล้วกันสิ้นเดือนของเดือนหน้าไม่ใช่สิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนของเดือนหน้านะ ก็คือใครที่สนใจก็จะก็ต้องจองชุดนั้นนะครับชุดที่ เป็นสิ้นเดือนของเดือนต่อไปนะครับเพราะว่า วันที่สิบคิว คิววันที่สิบของเดือนหน้าเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับลูกค้าจองไว้เต็มแล้วแล้วก็ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยผมนะครับช่วยผมอุดหนุน ช่วยอุดหนุนผมนะครับเดี๋ยวผมก็ จะเอาเงินไปซื้อเครื่องมือเพิ่มนะครับ ผมตั้งใจว่าจะซื้อ เค เอ็ม จี ก่อนนะ เพราะว่ามันน่าจะช่วยงานผมได้เยอะ ครับ เรื่องราคาก็นี่ ใบเปล่านี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยเลยนะครับก็คือเตรียมเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทรอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ พวกด้ามประดู่นะครับ แดงๆเนี่ยด้ามประดู่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับนั่นเหมือนกันนะครับ เก็บเงินปลายทางรวมรวมไม่หมดแล้วนะครับหกร้อยสิบบาทก็คือรอรับ หน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็พยุงก็เหมือนกันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรอรับหน้าบ้านเลยไม่มีค่าอะไรอีกแล้วนะครับราคานี้ก็คือรับรับของเลยนะ ราคานี้รับของเลยส่วนขัดขาวนะครับ เพิ่มเพิ่มอีกห้าสิบบาท ขัดขาวนี่ผมเพิ่มห้าสิบบาทนะก็ ถ้าเป็นประดู่จากหกร้อยห้าสิบก็เป็นอ่าหกเอ้ยเท่าไหร่วะ จาก จากหกร้อยห้าสิบก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับ พยุงขัดขาว จากอ่า จากเจ็ดร้อยห้าสิบก็เป็นแปดร้อยนี่ นี่พยุงขัดขาวนะครับ นี่คือพยุงขัดขาวนะครับ สวยนะครับแต่ว่า ต้องเป็นคนที่เอาใจใส่มีดพอสมควรนะครับถึงถึงผมจะแนะนำให้เอานะแต่ถ้า เรา ไม่ค่อยรักษามีดไม่ค่อยดูแลคือ อ่าคนที่ไม่ค่อยรักษามีดนี่คือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างพอที่จะดูแลมันนะครับผมก็ คิดว่าเป็นผิวดำดีกว่า นะครับ เพราะว่า เหล็กเหล็กเหล็กที่ผมทำมีดก็คือผานไถครับ สนิมขึ้นค่อนข้างไว ครับ แต่มันจะไม่มีมันจะไม่มีผลสำหรับคนที่ใช้มีดตลอดเวลา คือคนที่ใช้มีดบ่อยจะไม่มีผลกับมันเลย หรือ ถ้าเรา <coughs> นานๆใช้ทีก็ สมมุติเราแล่เนื้อเสร็จเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าในในในตัวเนื้อมันมีน้ำมันใช่ไหม ในผิวของสัตว์มันมีน้ำมันในเนื้อครับ พอเราใช้เสร็จปุ๊บ เราก็ล้างล้างสักหน่อยนะครับ แล้วก็รีบรีบเช็ด แล้วก็ชโลมน้ำมันห่อผ้าห่อกระดาษไว้ก็ได้ ไม่ให้อากาศ อ่าพวกนี้ถ้ามันสัมผัสอากาศเนี่ย อากาศจะเป็นตัวที่ทำให้มันโดนเป็นสนิมนะครับ อากาศ อากาศหรือน้ำอะไรที่มันเย็นๆเนี่ยความชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมหมายถึงนี้นะ ถ้าถ้าสัมผัสอากาศอะถ้าอากาศร้อนมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอากาศชื้นๆช่วงเช้าๆอย่างเงี้ย ครับมีผลกับสนิมพอสมควรเลย มีผล มีผลเลยแหละนะฮะ ใครที่ ไม่ชอบสนิมกก็ผมไม่แนะนำให้ให้ให้ซื้อนะ เพราะว่า มันมันเป็นสนิมนะครับ อาจจะตกใจได้หรือว่าอาจจะเสียอารมณ์ได้นะครับ ถ้าสนิมขึ้นขึ้นมา เพราะว่าเห็นเห็นผมทำใหม่ๆแล้วมันแววเนี่ยเพราะว่าผมเช็ดผมขัดอย่างดีนะ นะครับ ส่วนรายละเอียดใบมีดพวกชุดนี่คือมีดหลักของผมนะครับ มีดหลักๆเลยที่ผมขายหลักๆเลย พวกนี้มันมันยาวเจ็ดนิ้วถึงเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เราเราจะเฉลี่ยกันเวลาเข้าด้ามเนี่ย เวลาเราเข้าด้ามมันจะหายไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเวลาผมปรับผมปรับ อ่าผมปรับเข้าด้าม <coughs> เวลาผมเข้าด้ามเนี่ยผมจะปรับเหล็กตรงนี้ ปรับหัวปรับท้าย ปรับเข้ามา ปรับเข้ามาอะไรเงี้ย ปรับให้มันจนกว่าคอมีดมันจะชนเสมอนะ สมมติว่ามันเข้ามาแล้วคอมีดมันห่างเนี่ย ผมก็ต้องมาปรับตัวบนให้มันเข้าเข้ามาชนอะไรเงี้ย มันอาจจะหายไปตอนนั้นนะครับ นิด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 หน่อยหน่อย ครับ อาจจะพูดติดขัดนะเพราะผมผมผมเหนื่อยนะครับ ผมเพิ่งทำงานเสร็จทำตั้งแต่เช้าแล้วนี่ก็หกโมงนะครับ หกโมงกว่าแล้ว ผมก็ต้องรีบ ถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อ อ่าลงขาย <laughs> อ่าใช่ก็ลงขายแล้วก็ให้เจ้าของได้ดูว่ามีดพร้อมส่งอะไรอย่างนี้นะ อ่า สำหรับมีดมีดสี่มิลนะผิวไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมีดสามมิลนี้ผิวจะไม่ค่อยสวยนะ ผม ผมจะบอกเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าผิวสามมิลไม่สวยแต่ว่า เรื่องตัดเฉือนน่ะ ยังไงสี่มิลก็สู้สามมิลไม่ได้นะครับ ถ้าใครเอาไปใช้งานเนี่ย คือผิวไม่สวยไม่มีผลเลยนะครับ เราเล่นแบบ เข้าแบบ จัดจ้านไปเลยนะ เพราะว่าชุดนี้ผมทำค่อนข้างบางนะบาง สามมิลก็จริงแต่ว่าผมปาดบางกว่าชุดเก่าๆเยอะนะครับ ผมปัดให้ ให้ผิวที่เป็นหลุมเนี่ยมันหายไปนะฮะ ก็คือเนื้อมันหายไปเยอะ แล้วข้อดีของมันเนี่ยที่มันบางเนี่ยเวลาฝนเนี่ยมันคมง่ายนะครับ มันคมง่าย นี่นี่ผมพูดถึงคนที่จะใช้งานนะส่วนคนที่ชอบสวยงามเนี่ยผมแนะนำสี่มิลอยู่แล้ว คนที่ชอบมีดสวยงามนะครับ จะเอาไปใช้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาไว้เก็บเพื่อเป็น <coughs> ความสุขของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำให้เล่นสี่มิลนะครับเพราะว่าผมจะปาดผิวได้สวยกว่า ส่วนสามมิลเนี่ยผม จะให้เฉพาะคนที่ ใช้งานเพราะว่าผมแนะนำว่าถ้าใช้งานยังไงก็สามมิล ครับแต่มันก็ นี่มันเป็นของผมแต่ว่าสุดแล้วแต่ท่าน สี่มิลมันก็แล่ได้เหมือนกันแล้วก็แล่ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นรองเขานิดหน่อยนะมันมันมันเฉือนกันเวลาผมเล่าผมก็ต้องเล่า ให้มันไม่มีใครดีใครเสียกันนะครับเหมือน คือผมรักลูกผมก็รักเท่ากันนะครับผมไม่ลำเอียงนะครับ อ่ะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวหมามาอีก หมามันเข้ามาในบ้านแป๊บหนึ่ง โอ้โอเคผม โอ้ผม เหนื่อยเหนื่อยผมไม่รู้จะเล่าอะไรต่อแล้วนะ เอ่อเอาเป็นว่าถ้าใครสงสัยอะไรก็ โทรมาถามผมหรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ ใครไม่ถนัด ไอ ดี ก็โทรมาเลยนะครับผมก็รับถ้าผมไม่รับก็แฟนผมรับครับ นะครับเรื่องราคาก็เหมือนเดิมที่เราคุยกันไว้นะครับ หกร้อยห้าสิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับใบเปล่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะเสร็จตามนัดนะครับแล้วก็ผมว่าพรุ่งนี้ผมก็จะจัดส่งให้นะ อ่ะโอเคผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วผมคิดไม่ออกแล้วผมก็เหนื่อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดงานแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ รายละเอียดงานสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะครับรอยต่ออะไรพวกนี้ผมก็จะทำประมาณนี้นะถ้าห่างก็ห่างนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ผมก็เก็บให้นะเก็บให้ดีนะครับโอ้โห ผมจะเก็บให้ดีนะครับไม่ไม่เจ็บนิ้วนะครับเวลาเข้าไปนะครับโค้ง ขัด เก็บเรียบหมดนะครับ อ่าท่านได้ไปท่านก็เช็ดไอ้นี่หน่อยนะครับคราบไอ้คราบรอยขาดผมเนี่ยมันเช็ดออกนะดำๆเนี่ย ผม ไม่มีเวลาเวลาไม่พอนะครับเช็ดเช็ดไม่ยากหรอกครับเพราะเช็ดชู่เช็ดเช็ดเอานะครับนี่คือรายละเอียดของงานนะ เข้าขอประมาณนี้ไอ้นี่เป็นรู อันนี้มันไม่ใช่ล็อกนะครับมันไม่ได้ล็อกกันนะครับถ้าล็อกกันมันจะทะลุสองข้างนะสังเกตไหม อันนี้มันเป็นแค่เพียงรูที่ให้ผมใส่กาวนะครับ ถ้าไม่มีรูนี้นะครับกาวจะเข้ายากหรือเข้าได้ไม่เต็มที่เข้าได้แค่ประมาณนึงหรือนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าถ้ามีรูนี้มันจะเข้า เข้าได้นะครับเพราะว่า อากาศมันจะออกตรงรูนี้รูนี้กาวมันจะเข้าไปแทนที่อากาศนะครับอากาศจะออกรูนี้กาวมันจะเข้ามาแทนแทนที่กันอย่างเงี้ย จนมันเต็มพอมันเต็มก็ล้นแล้วก็ใส่อัดอัดเข้าไปคือ ความแข็งแรงอ่ะ ผ่านนะครับ ความแข็งแรงไม่มีด้ามหลุดหรอกครับไม่มีด้ามหลุดด้ามไม่มีหลุดนะครับแล้วก็ มีดก็ใช้งานได้นะครับมีดใช้งานได้ครับ อย่างน้อยๆมีดผมคือกลางๆขึ้นบนครับไม่แย่แน่นอนครับกลางๆงานผมระดับกลางๆครับ ความสวยความละเอียดระดับกลางๆครับ ความคมก็คือเต็มที่นะครับความคมความแข็งเต็มที่แน่นอน ทีนี้มันก็อยู่ที่เหล็กแล้วว่าเหล็กอะไรอะไรอย่างนี้นะแล้วแต่คนจะเล่นกันไปแต่ว่า ไม่มีเสียอารมณ์แน่นอนครับ คม คมกริบคมแบบ โกนขนโกนหนวดได้ทุกเล่มครับ แล้วก็คมแข็งนะครับคมนานพอสมควรด้วยนะครับกว่าจะได้ฝนก็คือนานอ่าแต่ถ้าคนที่แล่อ่าคนที่แล่เนื้ออะไรเงี้ยก็แล้วแต่แล้วแต่ความรู้ของเขาว่า อ่าประมาณไหนพอได้ฝนประมาณประมาณไหนพอได้ฝนอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะโอเคผมจบคลิปไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจก็ ดูไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะ อ่าปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้แต่ถ้าว่าผมยังไม่ได้ลง ตรงเนี้ยแสดงว่าผมยังไม่ว่างอ่า ใส่เบอร์โทรปักหมุดเลยให้เพราะว่าเวลาผมโหลดวิดีโอลงไปผมจะทิ้งทิ้งโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วก็ผมจะไปทำธุระข้างนอกนะครับแล้วก็ผมจะกลับมาทีนึงผมจะผมก็จะเริ่มลงนะเพราะว่าเวลาลงวิดีโอมันลงมันลงมันใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับผมก็ไม่ได้มานั่งเฝ้ามันอะไรอย่างนี้นะ ผมกลับมาจากตลาดหรือกลับมาจากการซื้อของอะไรเข้าบ้านเนี่ย แล้วผมจะมา ใส่เบอร์โทรนะครับใส่ ไอ ดี ไลน์อะไรให้นะครับ โอเคใครสนเอ่อใครสนใจก็ทัก เข้ามาโทรเข้ามาได้แล้วก็ ใครมีข้อสงสัยอะไรในตัวมีดผมก็ โทรหรือทักไลน์มาก็ได้เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เป็นเพื่อนๆกันหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่า วิดีโอผมไม่ค่อยมีคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับเม้นต์กันเล่นๆก็ได้นะครับคุยกันสนุกๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ